สวัสดีครับ Run Around กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา reaction อะไร
teaser ครับผม teaser ทั้ง
อ่า
สาม ตัวของ Don't Say No The Series
เมื่อหัวใจใกล้กันครับ เป็น teaser สั้นๆเนาะสามอัน มันมีทั้งหมดสามอันด้วยกัน
ก็วันนี้จะดูรวดเดียวเลยทั้ง สาม อัน
ก็ไปดู teaser แรกกันเลยครับมานี่เมื่อหัวใจชัดเจน
กูเป็นแฟนมันแล้ว
ไอเฟียสเป็นแฟนกูแล้ว
โอ้ยมันสวยนะว่าไม่ได้
หลังจากนี้เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะเป็นเพื่อนกันมายี่สิบปี ใครจะไปรู้วะต้องทำตัวไงตอนเป็นแฟนกัน
โอ้ยตัวเล็กอะตัวเล็กตัวน้อยอะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
ตื่นได้แล้วไง
ไม่ดิ มึงพูดว่าตื่นได้แล้ว ครับเหรอ
อืม ตื่นได้แล้วครับเฟียส
มันน่ารักเลย
มันน่าทุบ
กูเพิ่งรู้ว่าว่ามึงมี
เฮ้ย
เชี่ย
มีได้ไงเนี่ย
อันนี้คือเอามาเองนะ
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่หยอกหยอกก็ teaser แรกจบไปแล้ว ก็เป็นเรื่องของเลโอกับเฟียสนั่นแหละ
ใช่
เออก็มีความ comedy นะ
comedy comedy
เออ มีความ comedy อยู่ก็ต้องรอลุ้นกัน ว่าจะยังไง
เราไปดูอันต่อไปดีกว่าว่า
ใช่เดี๋ยวเขา
จะเป็นอย่างไร
ขอจัดน้องนิดนึง อันที่สองครับ
แกแกแกเห็นน้องชายพี่เลโอยัง
พี่เลโอเป็นน้องชายด้วยเหรอ
อืมเพิ่งย้ายเข้ามาอินเตอร์เทอมเนี่ยหล่อแต่นายแบบเลย
เป็นเดือนเหรอหรือยังไง
จะมีเมียเป็นผู้ชายแต่คนน้องอ่ะชายแท้ด้วย
แบบ
ใครว่าคนนี้ได้หมดเลย
เป็นไงบ้างเราอ่ะ
อืม
น่ารักจังพี่พกพา
ผมไปเรียนต่ออ่ะ ขอตัวนะ
ฮัลโหลครับพี่เลโอได้ครับ ไว้เจอกัน
เลโอเหรอ
ใช่ครับ
เลโอ เป็นคนยังไงอ่ะ
ทำไมพี่อยากรู้เรื่องพี่ชายผมอะ
ไม่มีอะไรหรอก เลโอเป็นคนใจดีเหรอ
พี่เลโอมีแฟนแล้วนะ
เฮ้ย
เชิดนะ
เฮ้ย
มีแฟนแล้วก็เชิดนะ งงปะ
ไม่ได้นะทุกคน ห้ามนะ
เมื่อกี้ก็คืออันที่สองเป็นเกี่ยวกับ
คู่คู่รองคู่ที่สอง
อืมคู่น่าจะคู่รองแหละเนาะลีออนกับภพพานใช่ลีออนก็คือเป็นน้องชายของเลโอ ส่วนภพพานเนี่ยเป็นตอน trailer ตอน
ชอบ
เป็นคนที่ชอบ
เลโอ
เลโอแน่ๆ แล้วก็ตอนที่เราดู trailer ไป เขาบอกว่าอีเลโอบอกว่าเป็นอะไรนะ เป็นเพื่อนของรุ่นพี่เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะในเรื่อง
ต้องรอต้องรอดูตอนเรื่องเต็มเพราะตอนนี้มันนิดเดียวเลยยังไม่รู้ว่าอะไรยังไง
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่ายังไง ไปดูอันที่สามเลยไหม
ไปดูเลย
โอเค อืม รถหรู
เออคือ
เลิกลักกัน
มึงพูดก่อนเลย
มึงพูดก่อนดีกว่า
มึงก่อนเลย
มึงนั่นแหละ
ไอเลโอ
เฟิร์สหูแดง
ก็ไม่มีอะไรก็จะบอกว่า เข้าบ้านดีๆนะ
แค่จะขอกอดมันมันมันยากขนาดนี้วะเนี่ย
ถึงจะอยากแต่ก็อยากถนอมมันดี
ถ้ากูเริ่มมันจะหาว่ากูแรดไหมอ่ะ
ไม่
ๆอยากทำว่ะ
ลุย
เฮ้ยเออ
ลุยไปเลย
เป็นแฟนกันแล้วกลัวอะไร
เออ
พี่เฟียสรู้ใช่ไหมคะว่าปันอะชอบพี่เลโอ
พี่ว่าน้องฝันกลางวันอยู่นะ
เออเออเออ
ตื่นเถอะ
เออ สู้มันทุบมัน
ล่านๆอย่างมึงเนี่ยนะ
พร้อมด้านหลัง
แฟน
เออ
มึงอย่า
พี่อยู่ข้างหลัง
กูจะปล่อยให้มึงมีความสุข
มีใครอีก
เฮ้ย
งงเวอร์บอกว่าเฟียสสู้ไปเลยพี่จะช่วยดันหลังเอง
support เฟียสนะคะบอกก่อน
ไม่ต้องกลัว
ทีมเฟียสใครอย่ามาว่านะไม่ได้ห้าม
เฟียสจิกหัวมัน นั่นแหละก็แต่อันที่สามก็จะมีความแบบไอ้นี่หน่อยเนาะตัวที่สามดูมีความแบบดราม่ากันเพิ่มขึ้นนะเออ ก็ต้องรอลุ้นกันว่า เรื่องเต็มจะเป็นยังไงเนี่ยตื่นเต้นอยากดูมาก
ใกล้แล้ววันที่หกนี้หกสิงหาเวลาสี่ทุ่มห้าสิบทางช่องวันครับผม
ก็ขอให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า เราทำมาขนาดนี้แล้ว เรื่องเต็มก็คงทำแหละ
เราก็คงทำต่อไปเรื่อย
เราคงทำต่อไปเรื่อยๆแหละเพราะอะไรเพราะว่าเราจะสนับสนุนผลงานของน้องเราเองนะครับ
ใช่ครับ
เนาะเพื่อนฝูงเราเราก็ต้องดูสักหน่อย ก็ฝากด้วยละกันสำหรับ Don't Say No
The Series
The Series เมื่อหัวใจใกล้กันของน้องจากับน้องเฟิร์สนะครับผม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็
ฝากช่องแล้วกันเนาะฝาก Run Around ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
ใช่แล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย